นี่จะเป็นเที่ยแรก ถ้าเกิดอีหยังขึ้น มรดกทั้งหมดบ่ว่าจะเป็นหนี้สิน ริมภูรีสอร์ท ช่อง YouTube มูลค่าประมาณ18 ล้าน ถวายวัดเบิดเด้ออย่าให้ผู้ใด ผมจิโมมแล้วพี่น้อง ใจประสงค์ใหม่จังได้แต่งขวัญมาใจประสงค์ป่าจังได้แต่งวิ่งลงสอนใจประสงค์มอนจังเก็บม่อนเขามาใส่ใจประสงค์อยากได้ ด้วงพี่น้องครับจังได้มาเห็นตอนนี้นะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่นอกผู้ไกลไปไกลมาผู้ตีลังกาพานเมื่อนี้ผมอยู่ที่
มาดอกลูกวิน
บ้านหน้าซุ้มแสงตำบลสงเปื่อยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นผมมาเห็นหยังอยู่นี่
ครับ แม่ไป
<laughs> ผมมาหาด้วงมาหาแนวอยู่แนวอยากแนวกินแนวทำมาอาชีพครับช่วงนี้ถ้าผู้ใด อยู่บ้านเนาะมันติดโควิดมันล่ะมีเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดถ้าผู้ใดบ่มีอาชีพผมแนะนำเลยการเลี้ยงด้วงครับบ่ต้องเกี่ยวหญ้าคืองัวนะครับปากบ่เปลี่ยนคือควายนะครับบ่ได้ห้องคือหมูมันต่อไปนะครับแต่ว่าอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่ผมว่ามันน่าจะง่ายสำหรับทุกคนนะมื้อนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนำกันมา
พ่อก็บ่อยู่
ด้วงบักพร้าวหรือด้วงสาคูคืออาชีพใหม่ที่น่าสนใจ แต่เดิมนิยมเลี้ยงกันอยู่ในภาคใต้โดยใช้ต้นสาคูในการเลี้ยงครับ แต่ส่วนภูมิภาคอื่นๆเพิ่นบ่มีต้นสาคูก็เลยใช้บักพร้าวและมันสำปะหลังในการเลี้ยง เดี๋ยวห่าหน้าผมว่ามันสิบ่ชื่อด้วงบักพร้าวด้วงสาคูเดะ มันสิชื่อว่าด้วงมันสำปะหลัง และที่บ้านนาชุมแสงอำเภอภูเวียง ก็จะมีอีพ่อบุญนำอีแม่ปราณีจะพาเฮาไปเบิ่งการเลี้ยงด้วงมะพร้าวสิเป็นแนวใดไปเบิ่งกันครับ จวด
ครับเมื่อนี้ว่าสิมาสอว่าการเลี้ยงด้วงเนี่ยเริ่มต้นในจังใดเลี้ยงแบบใดให้หยังเป็นอาหารนะครับ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายไปทั้งใดเนี่ยนะครับ
เริ่มต้นมาแม่ก็ รับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ตะกะบี
เพชรกระบี่
วันนี้ จากภูเก็ตกระบี่เฮาพุ่นล่ะซื้อเพิ่นมา
ปาดมันไปยุบพุ่นบ่มันแถวนี้บ่มีเลยบ่
คือสร้างวันลำพูนเลยลูกหล่ะวันนี้แม่เลยมาเพาะเองพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอง แม่ก็เลี้ยงมาได้2 ปีนี่แหละค่ะเลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆการเลี้ยงนี่มันก็เลี้ยงไม่ง่ายหรอกค่ะลูกคือว่า
ตั้งนะโมสามจบ บ่ต้องตั้งนะโมสามจบ
<laughs> มีกากมะพร้าวค่ะ
กากมะพร้าว
แล้วมีกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
แล้วก็หัวอาหารงัว
หัวหารงัว
มันสำปะหลังคือขาดไม่ได้ค่ะลูก
อ๋อมันกินยากคือกันเด้อแม่งอันนี้โมเมนต์ง่ายๆใส่เบิ่งพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ เนี่ยค่ะลูกนะ
โอ้
เนี่ยมันเซิงกันอยู่
มันกำลังเซิงกันอยู่ครับพี่น้องครับ
กำลังเซิงกันอยู่ลูกนะ
เกิดการอุกอาจขนาดเลยตอนนี้สุขก็บ่ไปอยู่โรงแรมริมภูรีสอร์ทอยู่พุ่น
พันแม่พันธุ์ค่ะลูกนะ นี่คือขั้นตอนแม่เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงลูกหลานนะผสมให้มันออกลูกมาปุ๊บแม่จะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์วันที่20มื้อนี่ มาลงกันอีกกระมังช่วงนึง
โดนมันสีเสื่องกัน
มันก็ไปเรื่อยๆที่ละค่ะลูก
อันนี้มันหัวตะลุงได้4-5 มื้อนี่ครับ มันบ่ทันเห็น
4-5 มื้อ
แม่นมันบ่ทันเห็นครับ
มันบ่ทันเห็นกันหรือจังใด
มันบ่
มันลี่
มันบ่ทันอันเห็นตัวด้วงครับ
อ๋อ พี่น้องครับนี่ตัวด้วงตัวแท้ๆเลยนี่ดินๆเลยนี่ บ่แม่นใส่ทานมาอ้างกันเด้นี่
ครับนี่ตัวผู้ตัวแม่มันสิเบิ่งอยู่ปลายง่วงมันนะครับมันตัวผู้มันจะเป็นอุ้งปุ้งอยู่มันจะเป็น
อันนี้ตัวแม่บ่นี่
อันนี้ตัวแม่ครับ
อันนี้ตัวแม่นี่ตัวผู้
แม่นครับ
โอ้
อันนี้ลงได้สี่มือ สี่มือมันบ่ทันเห็นโตครับ
บ่ทันเห็นตัวลูกมัน
แม่นครับ มันบ่ทันเพาะ
บ่ทันเพาะบ่ทันไข่บ่ทันตั้งท้อง
แม่นมันบ่ทันไข่
มันใช้เวลาโดนบ่ครับกว่าสิท้อง
ประมาณ8 มื้อครับมันจะเห็นทันที
8 มื้อ
ครับ
โอ้ยมันเร็วอยู่นะ
ครับ
เร็วอยู่ พอหลังจาก8 มื้อเขาก็ย้ายออกเลยบ่หรือว่าเขาต้อง
บ่ครับรอให้ถึง15 มื้อครับ
รอถึง18 มื้อ
ครับ
ให้เห็นไข่เห็นตัวมันก่อน
แม่นครับเดี๋ยวเขาก็จับพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ออก เอาไปพักไว้2 มื้อ
ในรอบหนึ่ง2 มื้อกับไข่อีกแค่นึงเสื่องกันอีกแค่นึง
เอาไปพักไว้เพราะมันกินอาหารแข็งแรงแล้วเขาก็จะเอาลงใหม่ครับ เอาลงใหม่ก็อีก15 มื้ออีก มันก็จะไข่อีกครับ
การเลี้ยงบ่ซับซ้อนพี่น้องใช้พื้นที่กับวัสดุที่หาง่าย มีแค่กะละมังกับฝาชีก็เลี้ยงได้แล้ว อาหารด้วงก็มีแค่มันสำปะหลังหัวอาหารหมูแล้วก็งัวน้ำจุลินทรีย์ EM เปลือกมะพร้าว ทั้งเบิดนี่ก็หาได้ง่ายๆในตามท้องตลาดเอเรียรอบบ้านเฮานั่นล่ะ15 มื้อเปลี่ยนอาหารเทื่อนึงใช้เวลาประมาณ45 มื้อก็ได้โตด้วง ที่ดูอวบอันพร้อมคัน <laughs> นำไปประกอบอาหารเป็นกับกอกกับแกล้มได้สำบายเลยครับ
เอาใส่เขาใส่กะละมังเปล่าจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ใส่ของหวานให้มันกินเอาแม่
ของหวานนี่คือหยัง
ผลไม้ครับ
เขาละซองได้บ่
บ่ <laughs> ผม
การเลี้ยงการดูแลกับบ่ยาก
บ่ครับ มันก็ไปทางใดได้เบิด
ดีดีดีบ่ได้เฝ้าครึ่งคือหมู
บ่ครับบ่ได้เฝ้าเอาใส่ไว้ ตอนเช้าเขาก็มาเปิดเบื้องนี้นิดหน่อยก็ไปเฮ็ดงานทั้งไม่ได้เขาบ่ได้ยากไปเขาสิมา
อาหารนี่มันต้องเปลี่ยนบ่หรือปล่อยมันเน่ากิน
ไป บ่ครับหลังจาก15 มื้อนี่เขาพอมันหัวมันออกปั๊บผมก็จะเปลี่ยนออกเบิด
อาหารนี่คือเคลียร์ออกเปลี่ยนออกใหม่หมดเลย
อาหาร แม่นครับ
รอบหนึงใส่15 มื้อ
แม่น
15 มื้อใส่อาหารเที่ยนึง
แม่นครับ
โอ้ประหยัดเด้ การเริ่มต้นเลี้ยงนะครับเอาพ่อแม่พันธุ์มาเตรียมไว้นี่
ครับ
ให้มันเสื่องการผสมพันธุ์กันหลังจากนั้นประมาณ8 วันถึง15 วันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันไข่แล้วก็จังง่ายพ่อแม่พันธุ์มันออก
ครับ
เอาลูกมันไว้ให้มันใหญ่
แมนครับ
พักไว้ประมาณ2 มื้อ
2 มื้อครับเอาพ่อแม่พันธุ์พักไว้ประมาณ 2 มื้อ
เอาแนวอยู่แนวกินให้มันกินไม้ของหวานเป็นกล้วยเป็นแตงโม
ครับหมัก
ข้าวละซองขนมเสียนนี่บ่ต้องพี่น้องครับ
ไม่ทุกอย่างครับมันกิน
หมักไม้ทุกอย่างกินได้
ครับ ครับ อันนี้ด้วงมันจะอยู่ประมาณ
อันนี้ได้จักมือนี่
20 มื้อได้ครับนี่ตัวนี้
20 มื้อ
ครับ
แต่รอบนึงแบบสมบูรณ์แท้ๆนี่จักมือครับ
35 มื้อขายได้ครับ
35 มื้อประมาณ1 เดือนกับ 1 สัปดาห์
ครับ ครับ
อ๋อ
35 มื้อก็เก็บเลย
แต่ถ้าเลยกว่านั้นมันสิใหญ่ขึ้นหรือมันสิซ้ำเก่าหรือมันสิเป็นปีก
มันจะใหญ่แต่มันจะเหลียงครับ
มันสิเหลียง
แมนเหลียงหนังหนา
คือเขาเอาเหลียงพ่อเลย
แมนเหลียงแล้วก็หนังหนาเขาตั้งที่ขายได้ง่าย
เหลียงหนังหนา อ๋อ
อันนี้ว่าท่านใดนะครับเนี่ยตัวนี้
อันนี้ บ่ท่านได้
ครับ
ออกแต่ละรอบหนึ่งไล่ได้
ก็พออยู่ได้ครับ
หลาย ประมาณ8 หลักครับพี่น้องครับประมาณ10 กว่าล้าน
มันก็อยู่ได้ครับมันเป็นอาหารมันเป็นงานเสริมเขาได้นะครับว่าง่าย
เป็นความลับของบริษัท ผมก็เห็นข้อดีมันอยู่เด้บ่ต้องเกี่ยวหญ้าให้คืองัว
ครับ บ่ครับ
บ่ได้ฮ้องเสียงดังคือหมูบ่ได้เฝ้าคือเลี้ยงไก่ไข่เด้
แม่นครับ
ที่ทุกอย่างผมบอกว่านี่ผมเคยเลี้ยงมาหมดแล้วนะ ทุกมื้อนี่เลี้ยงปลานะครับปลาบ่ปากคือยังแม่งอันนี้ล่ะมีปากแต่บ่ปากบ่มีเสียงนั่นแต่ขนาดห่านยังฮ้องนะแซวเฮาเลยนี่ตอนนี้
ก็ ครับ
สูก็มีนะสูหาปอบมึง
สมมุติว่าตัวนี้ได้ประมาณ45 มื้อเขาเอาออกขายได้นี่ สมมุติว่าเขาอยากเข้าฟักนี่มันจะเป็นจังสั้นครับนะ
ครับ
เนี่ย
เขาเวลาจะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่เขาคัดบ่ครับ
ครับครับเอาแต่ตัวใหญ่เลย
เอาแต่ตัวใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์
แม่นครับ แม่นครับตัวเลี้ยงหนังหนาพร้อม
ตอนนี้เขาแยกสามารถแยกได้บ่ครับว่าตัวผู้หรือตัวเมีย
เนี่ย บ่ได้ครับ
บ่ได้
ครับ
เบิ่งหนังตามันก็บ่ได้เบิ่งแขวมันก็บ่ได้
บ่ครับบ่
อ๋อ
เพราะว่าเขาบ่ฮู้คือกันว่าภายใน100ตัวเนี่ย จิตออกมาตัวผู้หลายหรือว่าตัวแม่หลายสมมติว่าออกมาตัวผู้หลาย เขาก็บ่ได้เงินมันต้องออกมาขะกัน
ค่ากันเสมอ1 ต่อ 1บ่
แม่นครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
ครับ
อ๋อ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินด้วงมะพร้าวพี่น้องครับมาฮ้อนมองฮอดว่านี่ต้องลองซิมลองกินลองสวบเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดนะครับมันสิเป็นซาวาหรือสิเป็นเซเวนะครับ
อีกวันที่ 20 นี่ก็จะลงอีกประมาณ 100กะละมัง
มื้อนี้เฮามี กุ๊กระดับเทพตำนานนะครับ
วันที่ 20 เพราะว่าผมผ่าตัวนี้ออก
ขอเรียนเชิญ ให้อีแม่มาเฮ็ดสู่เบิ่งแหน่มันเป็นจังไดแม่เฮ็ดเริ่มต้นจังไดอันดับแรกเขาเฮ็ดจังไดแม่ตั้งนะโมสามจบลองถวายก่อนบ่
ผ่าตัวนี้ออกก็เก็บตัวนั้นออกแล้วก็ที่เอาลงใหม่
บ่ลูกบ่ต้องขันหาลงเลย
บ่ต้องขันหา
อืม
นี่พี่น้องครับ
1,800
หยุมใส่ในหม้อ น้ำที่กำลังแบบเดือดเดือด บ่ต้องถึงกับฟดบ่ต้องถึงกับเดียนแห้งเอาฟดหน่อยๆเนาะแม่เนาะ พี่น้องครับค้นขวา3รอบซ้าย3รอบ บนล่างบนล่างซีแลกสตาร์ท <laughs> อันนั้นสูตรคอนทา เอาแบบตึงๆว่าหรือสุก 100% เลย
ตึงๆลูกตึง
เอาตึงๆเนาะเพราะมัน คือขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาสิมาตัดปาก ตัดแต่ปากหรือตัดหัวมันครับ
ตัดปากออกครึ่งนึงลูกนะ
ตัดปากออกครึ่งนึงตัดเขียวมันเขียวมันคม นี่
ถ้ามาตัดเวลาทอดมันคำว่าระเบิดตุบใส่เฮานะมัน
ตัดแต่เขียวถ้าตัดหัวเลยมันขี้เพี้ยมันสิออกครับพี่น้องครับความมันมันสิออก
แม่น
โอ้โปรตีนล้วนๆเนี่ยผมว่านี่ มันคักกว่าไข่36หน่วยบวกกับโปรตีนกระปุกหนึ่งผลนี้เนี่ย เอาละพี่น้องครับหลังจากตัดปากเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะลงกระทะนะครับ เป็นโตเป็นตอนสิเลย ตวด เพิ่นว่าถ้าบ่ตัดปากมันสิแตกมันสิ พุออกนะมันต้องตัดปากเพื่อให้ บ่ให้มันแตก โปรตีนล้วนๆนี่คือหนึ่งเมนูที่คนนิยมกินไม่ว่าจะเป็น ด้วงมะพร้าว เป็นด้วงเป็นแด้เขาจะทอดกินมันทอดง่ายแต่ทั่วไปนะมันจะเป็นเบาๆโวโว แต่อันนี้สังเกตมันจะเป็นแขนอันตันครับพี่น้องครับทางในนี่เป็นมันล้วนๆ ตอนเฮาเลี้ยงเนี่ยเฮาใส่ไอ้รสดีไปนำบ่ครับ
บ่ลูก
มันต้องใส่ <laughs> เวลามันทอดมันสิแซ่บเลยนะ
รสดีนี่เขาห้อยตอนที่ว่าเขาทอดใส่จานแล้ว
อ๋อทอดใส่จานแล้ว
ท่านผู้มักจืดนี่พอดีลูกหล่ะท่านผู้มักนัวต้องรสดีหน่อยนึง
ครับบ่ว่าแต่รสดีผมมีอยู่รถกระบะอยู่นี่ก็บ่ยากดอกก็สิไปไสมาไสก็ได้ กินเพี้ยวๆนี่ล่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่งอันนี้ตัวนึงเนาะบายใส่เขาเนาะจำแจ่วบองแซ่บลืมตายบัดที่เนี่ย เด้อ
เป็นจังปีใหม่สงกรานต์แม่พ่อขายเลยลูกทั้งอบตเพิ่นเอาไปแก้มเบียร์
โอ้เขาเจ้าออเดอร์มาตลอดหรือเฮ็ดหน่อย
แม่ลูกเพิ่น
คือบ่เฮ็ดได้หลายมั่งออกยาวไปฮอดพุ่นรถเป็นหยัง
กินมันก็ฮอดพี่แล้ว
พี่น้องเพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินแล้วก็ ชวนให้ รสชาติให้มันเฟื่องฟูขึ้นครับเฮาสิใส่ใบมะกรูดลงไปสาธุเด้อ เอาละ ให้มีกลิ่นหอม แหม อาหารของคนไทยนี่มันต้องมีกลิ่นแบบฉุนๆในจักหน่อยเป็นเครื่องเทศนะครับถ้าเป็นเครื่องเทศแท้นี่ต้องนะโมตัสสะแล้ว ด้วง สีสันกำลังดี ก็หันหน้ามาทางพี่อย่าหันข้างใส่คือปิ้งปลาไหมล่ะ จังซี่นะแม่ล่ะพี่น้องครับนี่คือหน้าตาของด้วงมะพร้าวเนาะพ่อเนาะทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยเป็นตาน่ากินนะครับนี่อีกเมนูหนึ่งที่คนนิยมเฮ็ดกิน
ครับ แม่นครับ
นะครับหลังจากนี้เฮาไปป่นได้ปะ
ได้ครับ
เฮ็ดน้ำพริกได้ปะ
ได้คือกันครับ
นะได้คือกันเนาะ อันนี้จะเป็นตัวสดจากตัวสดมาตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิชิมเบิ่งนะครับเอาพอชิมน้ำกัน
ครับ
ผู้ละตัว นี่นะครับ โอ้ทวนสมบูรณ์พี่น้อง ว้าวพี่น้อง โอ้โห แซ่บอีเนี่ยแซ่บลืมตายนะพี่น้องครับนี่แหละนี่เที่ยแรกในชีวิตเลยนี่ จกโลกฟ้ามีหมองนี่หมองแรกเลยผมเคยซิมด้วงมะพร้าวนะครับ ก็ยองแมนคนมักกินว่าพอเนาะ
ครับ
ขายกิโล200 300กับบ่คู่กันส่งไปต่างจังหวัด
ครับ
ส่งทั่วประเทศ
ส่วนมากส่งต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดส่งทางพัสดุ
ครับ
เอาจักเปียกบ่พอ โอ้ยอันนี้แซ่บอันนี้แซ่บอันนี้แบบซุกอันนี้แบบซุก
ครับ
อันดิบๆนี่เขาเจ้าก็กินได้บ่
เขาเจ้าก็กินครับแต่ว่าผมบ่เคยกิน
เขาเจ้ากินแต่พ่อยังบ่เคยกินผู้เลี้ยงยังบ่เคยกิน
ครับ
อันกินอะไรสิมันบ่ตอดปากกลมซะบ่เนี่ย
ครับ
เก็บตึกในท้องสิบ่ผิดกันซะละบ่เนี่ย
มันกับฝากคุณแม่นะ
เฮากัดหัวมันออกได้บ่ เอาละ โอ้ย คิดฮอดอีแม่กูเด้ พี่น้องเอาไปทอดดีกว่าเด้อ พยายามเขาเอีย มันสีมันนึบนับนึบนับมันสีแบบยุบยับยุบยับในกระพุ้งแก้มในลิ้นกินกระจายทั่วกระพุ้งแก้มแต่กรมการอนามัยแนะนำให้ยำ32ครั้งต่อคำพี่น้องก้อนที่อื่นตอนนี้มันอยู่ในระหว่างคอ <laughs> คืออื่นมาลบเดียวได้เลย จองมือเขาไว้เนี่ย มันกินมันแซ่บอ่ะ มันยิงมาเป็นเนี่ย แซ่บไปเลยพี่น้องครับ อยากซิมอยากสั่งอยากแซ่บ เอาด้วงมะพร้าวเนี่ยไปทอดไปเฮ็ดกินนะครับเดี๋ยวจังติดตัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่อยากไก่จากหนาเวลานั้นหักมาลัยบ่อยากไก่จากเจ้าเวลานั้นหักลวงมากนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณผู้ที่ให้แนวความรู้ในการวิธีเลี้ยง ด้วงบักพร้าวนะครับ วิธีการเลี้ยงแล้วพี่น้องครับ รายละเอียดลึกๆ แท้ๆ ถ้าอยากฮู้เบื้องลึกเบื้องหลัง สามารถเข้ามาแวะเข้ามาชมที่บ้านพ่อได้เนาะเนาะ
ครับ
บ้านนาชุมแสง ตำบลนาชุมแสง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ สามารถมาเที่ยวมาเลาะมาเล่นหาความรู้กับพ่อเพิ่นได้
ครับ
นะครับ มื้อนี้ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะ กดไปก่อน ไปก่อน <laughs> คลิปนี้สนับสนุนโดยแจ่วบองปลาแดกแซ่บ ลืมตายปลาแดกแซ่บ ปลาแดกนัวตั้งไว้ในครัวบ่กินกะแซ่บ พี่น้องครับ มีทั้งแบบสุกแบบดิบ กินแมงดา ถ้าอยากสั่งอยากซิมอยากแซ่บ โทรศัพท์ 0935236294 หรือแอดไลน์มาที่ @มีเฮ ครับ จวด